Install install Windows บางคนทำเป็นอยู่แล้วไม่ข้าม episode นี้ไปได้เลยบางคนทำไม่เป็นก็ต้องมาดูว่าต้องทำยังไงบ้างเราก็จะให้ใส่ key key ว่าไอ้ตัวนี้มันมี key ไหมมันซื้อมา license เนี่ยมันเป็น key ของมันหรือเปล่าไม่มีก็ต้องไปไปซื้อ license แต่อันนี้มันเป็นมี license นะ มี license ใน license เขา มี key ให้เลยนี่ key license นะ อ่านะ key license ใส่ไปก็ได้นะแต่เรายังไม่ใส่นะเพราะว่าปกติมันใช้ได้ อย่างน้อยก็สามสิบวันฟรีโดยไม่ต้องสนใจ license แล้วมันจะเตือนเราทีหลัง แล้วก็บอก I don't have license นะ อ่าคราวนี้พอเมื่อมันเป็น original เขาก็อยากจะรู้ว่า เราใช้ Windows เวอร์ชันไหนบ้าง Home Pro Pro N อะไรมีเยอะแยะมาหมดอันนี้แต่ที่นี่เราใช้อะไรเราใช้ Pro นะ เราก็ไปเลือกที่ Windows สิบ Pro แล้วก็กด Next มันก็จะบอกว่าให้เรา ยอมรับไหมเงื่อนไข เชื่อเหอะร้อยทั้งร้อยไม่มีใครอ่าน แล้วก็บอกอัปเกรดหรือติดตั้งเลยอัตโนมัติเอา Advanced หน่อยแล้วกันเพื่อเป็นวิทยาทานเนี่ย จริงๆไอตัวที่บอก basic มันก็ติดตั้งเลยไม่ต้องสนใจเพียงแต่ว่าไอตัว เอส เอส ดี หรือตัว Hard Disk เราหรือตัวอะไรมันไม่ใช่ใหม่มันอาจจะถูกใช้งานมาก่อนมันอาจจะมีได้ C ได้ D ได้ E ได้ F อะไรมันเปลืองเนื้อที่เราอยากทำให้เป็นได้เดียวเลยมันจะได้ง่ายกับบริหารจัดการเพราะนั้นไอ้ Advanced มันก็คือการที่เราไปดูใน Hard Disk ว่าเราจะลบอะไรทิ้งที่ไม่ได้ใช้อ่าสมมติเนี่ยมันมีเยอะไปหมดเลยอ่าสมมติเราลบไปก่อนไม่สนใจเราลบไปหมด ลบอันนี้ออก เหลือได้ space เดียวไม่ได้แบ่งเป็น partition หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้ามองมุม การใช้งานก็คือเหมือนได C ถ้าคุณแบ่ง partition ตัวนี้เช่นมันเป็นนี้แล้วคุณไปแบ่งแบ่ง กดแบ่ง new เงี้ย คุณสามารถเลือกอีกอีกไดหนึ่งได้เลยในขณะที่ความจุต่างกัน หรือหารครึ่งกันอันนี้เราไม่อยากแบ่งเนาะแล้วก็ เสร็จแล้วพอเราคลิกเสร็จปุ๊บ เราก็ new เหมือนกันนะแต่เราไม่แบ่ง กด new ปึ้งแล้ว apply เลย มันจะสร้างให้เองอัตโนมัตินะโดยที่จะเป็นตัว space ไว้เก็บข้อมูลบางอย่างเก็บ System เก็บ Partition เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ใช้จริงอาจจะหายไปบ้างอันนั้นไม่ต้องแปลกใจอันนี้แต่ว่าเป็นไดเดียวได้สี่ ในขณะเดียวกันในได C ปุ๊บ เราก็มีพื้นที่ให้เป็น primary เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต่อไปก็คือบางคนอาจจะ format หรือไม่ format ก็ได้อ่ะลองส่วนใหญ่ จะ format ในกรณีที่ ไม่มี Data แล้วก็ format ไปได้เลย format ก็เหมือนจริงๆมันทำ format อัตโนมัติแล้วหลังจากที่ทำคือ format การที่ทำให้พื้นที่มันพร้อมใช้งาน ถ้าไม่ไม่พร้อม format บางคนติดตั้ง Windows ไม่ได้ format ลงไปเนี่ย เราไปร้านกู้ข้อมูลเนี่ยรูปในอดีตที่เคยเคยอยู่ในข้างในก่อนที่จะมาลงใหม่มันยังอยู่เลยนะมันซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งนะ เขาว่า partition ก็คือพื้นที่ เหมือนอำเภอบอกนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่เท่าไหร่รูปรูปหนึ่งอาจจะบ้านเลขที่เก้าทับเจ็ดสมมติว่า partition นั้นมันไม่เคยโดนลบไปแต่มันไม่ถูกใช้ เราสามารถกู้ไฟล์คืนได้ในกรณีที่ partition นี้ไม่โดนทับไป หรือตำแหน่ง location ของของไฟล์ไม่ได้โดนทับไปแค่นั้นนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็กด next แล้วก็นี่ทำในตัว โปรแกรมที่อยู่ใน ยู เอส บี จะ install เข้าไปใน hard disk แล้วไปขยายแตกตัวกลับไปเป็น Windows นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะ ตอนนี้เรามาถึงไหนละเลือก อันนี้จะมีผลต่อภาษาไทยถ้าเกิดคุณไม่ใช้ ภาษาไทยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดคุณใช้ภาษาไทยหน่อยก็ต้องควรจะเลือกประเทศไทย เพราะว่ามันจะมีเรื่องวันที่เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบ ถ้าเป็นระบบแพ็คคุณก็ต้องเรียกว่า มี Data ที่เป็นภาษาไทยตัวหนังสือภาษาไทยหรือวันที่วันเดือนปีเกิดภาษาไทย อันนี้ต่อไปเลือกคีย์บอร์ดปกติเลือกคีย์บอร์ดเราก็เลือกคีย์บอร์ด ยู เอส เพิ่มควรจะเพิ่มก็คือคีย์บอร์ดภาษาไทย เพิ่มคีย์บอร์ดภาษาไทยก็ไปมันจะได้กดสลับกันได้มีเกตมณีมี อะไรเยอะแยะไปหมดนะมันเป็นสมัยก่อนคนเขาสร้างฟอนต์ภาษาไทยจากสองระบบนะ เสร็จแล้วก็เราก็ connect เอาก็ดีอ่ะถือว่าถือว่าโชคดีของ ของท่านเพราะว่าซื้อเมนบอร์ดรุ่นที่มี Wi-Fi ในตัว ไม่ต้องเสียบสาย ยู ที พี Your computer will restart before you continue นะมันจะสตาร์ทก่อนแล้วค่อยค่อยทำงานเพราะนั้นในช่วงที่มันสตาร์ท แล้วมันต้องไม่ต้องใช้ ยู เอส บี แล้ว ใน Windows มันมี driver ก็เรียก compatible driver driver ที่สามารถจะรู้อ๋อคุณใช้การ์ดจอรุ่นนี้คุณใช้ ซี พี ยู รุ่นนี้คุณใช้ chipset รุ่นนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำหลังจากติดตั้ง Windows แล้วคือ Driver ในปกติของเมนบอร์ดทุกๆยี่ห้อก็จะมีชิปเซตมีตัวประมวลผลบางประเภทที่ต้องใช้ driver ซึ่ง driver ต่างกัน driver ที่มาจาก Windows เองอาจจะไม่ compat กับเขา มันก็จะมีการเข้าไปในเว็บไซต์ของ Gigabyte บอกรุ่น ส่วนใหญ่บอกรุ่นบอกรุ่นเสร็จก็จะให้บอกเลยว่ามี driver กี่ตัวลงไปบ้างนะครับ อันนี้คือตัวที่เราทำการติดตั้งเพื่อทำ Capture and Record นะตอนนี้กำลัง ลง Windows ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ Do not turn off แสดงแสดงว่าแสดงการทำการติดตั้ง Windows ให้เป็นหน้า จี ยู ไอ มีไอคอนต่างๆแล้วส่วนใหญ่ก็ต้องต่อไปก็คือการลง driver ซึ่ง driver อย่างที่บอกอะซื้อเมนบอร์ดเขาเขาก็จะให้ ซี ดี ROM มาแต่เครื่องเป็น ซี ดี ROM ก็ใส่ไปเลย แต่คนไม่มี ซี ดี ROM อาจจะอ่านช้าเขาอาจจะเข้าไปใน Gigabyte เว็บไซต์บอกชื่อรุ่นของเมนบอร์ดดาวน์โหลดมาติดตั้งก็ได้นะครับอันนี้เราติดตั้งเสร็จแล้ว ก็สงสัยทุกครั้งมาตลอดที่เราลง Windows Windows ก็จะไม่ให้อะไรมาเลย หน้าจอคงจะมีเราต้องมา add มันทุกครั้งเลยโดยเฉพาะทุกครั้งที่นั่งนานๆติดตั้งทีโอปีหนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ย สิ่งนี้ก็คือไอ้โฟลเดอร์ My Computer หายไปไหนเอ่อโฟลเดอร์ต่างๆมันต้องมานั่งติดตั้งเองจริงๆเขาควรจะทำมาตั้งแต่แรกซึ่งมันควรจะมีอยู่กับเครื่องอยู่แล้ว อ่าเพราะฉะนั้นเราจะขึ้นหน้านี้แล้วไม่มีอะไรเลยนอกจากถังขยะ อุตส่าห์ให้ถังขยะมาแล้วไม่ได้ให้ตัว Windows มามันต้องมานั่งเอา My Computer อยู่ไหนอ่า Setting อยู่ไหนมัน มันก็จะขึ้นเลยไอเนี่ยทุกครั้งเลยควรจะให้มาที่ถังขยะให้มาอย่างอื่นไม่ให้ยัง อ่าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการติดตั้ง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วปัจจุบันทุกครั้งที่ติดตั้ง Windows สิ่งหนึ่งอาจจะต้องเสียเวลานะคือมันต้องอัปเดต มันอาจจะมีเวอร์ชั่นใหม่โอ้เกิดขึ้นมาหลังจากที่ ซี ดี ROM หรือไอตัวแฟลชเนี่ยรุ่นแรกอาจจะซื้อเมื่อสองปีที่แล้วแต่วันนี้เวอร์ชั่นที่เป็น security patch หรือเป็นอะไรที่เป็นอัปเดตใหม่ๆตัวชิปเซ็ตมันจะอยู่ในเวอร์ชั่นใหม่เพราะนั้นอาจจะต้องเสียเวลาบูตเครื่องสักสองสามครั้งแน่แม้กระทั่งตัวเมนบอร์ดเองเนี่ยพอเราซื้อมาอาจจะปีที่แล้วมันอาจจะมีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ไปอัปเกรดเพื่อให้เมนบอร์ดมีประสิทธิภาพดีขึ้นก็ต้องมามาดูเรื่องฮาร์ดแวร์ด้วยมันไม่ไม่ง่ายเลยในการที่จะประกอบเครื่อง Capture and Record ขึ้นมาด้วยความรู้ที่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจะได้รู้ว่าเอ้ยถ้าทำเองได้ไหมหรือไปซื้อเขาดีกว่าหรือมันมีฟีเจอร์อะไรในอนาคตที่สามารถช่วยให้เรา ทำงาน Capture and Record ในโรงพยาบาลได้นะครับ อันนี้เรามาเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ต้องไปไว้ที่เว็บไซต์แล้วตอนนี้เราจะไปดูเว็บไซต์สิ่งที่ทำต่อมาก็คือต้องใส่ตัวนี้เข้าไปอันนี้คือไฮไลท์ของเราไอ้ก็ประกอบเป็นส่วนหนึ่งแต่นี่ไฮไลท์ก็คือเราจะใส่ตัว Capture Card แบบ เอช ดี เอ็ม ไอ Full เอช ดี สี่ port เพื่อเสียบเข้าไปในเครื่องแล้วลงซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์เข้าซอฟต์แวร์มันมีซอฟต์แวร์ สองสามประเภทซอฟต์แวร์ประเภทแรกคือซอฟต์แวร์ที่มากับเครื่องเลยคือมากับการ์ดเลยซื้อการ์ดต้องซื้อซอฟต์แวร์ตัวนี้ซึ่งซอฟต์แวร์นี้ก็จะเป็นอะไรที่มัน compat กับกับตัวมันคือมันใช้งานมันออกแบบมันเฉพาะตัวมัน มีอีกอีกซอฟต์แวร์คือซอฟต์แวร์ที่มันใช้ร่วมกันได้คืออาจเป็นเป็น third party software เช่น โอ บี เอส หรือโปรแกรมต่างๆที่สามารถเห็น driver ของการ์ด แล้วเอาภาพ Input ที่เป็นสี่ซอสออกไปใช้ได้เช่นคุณมี Zoom คุณมี Facebook มันสามารถลิงก์กับ Capture Card ได้มันก็สามารถที่จะเอาภาพไปส่งไปได้นะครับอันนี้ติดตั้งโคมเรียบร้อยแล้วไปที่ Gigabyte เราจะไป Gigabyte Driver บี สี่ ห้า ศูนย์ โอเค อ่าเมนบอร์ดรุ่นนี้ที่เราซื้อมา นั้นเมนบอร์ดรุ่นนี้ที่เราซื้อมาเราก็ ต้องมาดูว่า driver มันจริงๆ driver ก็ให้ ซี ดี คุณมี ซี ดี เสียบก็จบแล้วหรือจริงๆคุณไปก๊อปจาก ซี ดี ลง ยู เอส บี ได้มาเสียบก็ใช้ได้แต่ว่า มันอาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่า เพราะนั้นเราก็ ต้องมาดู driver เพราะนั้นจะมี สนับสนุนก็คือ support นะ มันก็จะขึ้นเลย ข้อสำคัญไม่เหมือนพวก Interbrand Interbrand ที่เป็น เอช พี เป็น Dell มันจะมีโปรแกรมหนึ่งดาวน์โหลดลงมาเลยเป็นโปรแกรมเดียวเป็นเขาเรียกว่า Driver Support หรืออะไรประมาณเนี้ยเวลาดาวน์โหลดปุ๊บมันจะเช็คเองว่า driver ตัวไหนอัปเดตแต่ถ้าเป็นพวก ตัว พี ซี ประกอบพวก Assembly ต่างๆคุณต้องไปดาวน์โหลดทีละอันอ่ะ chipset เอ่ย แลนเอ่ย อ่ะ Utility เอ่ย BIOS เอ่ยคุณก็ต้องทำทีละอันขึ้นมาอ่ะจนกว่าจะเสร็จอ่ะ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร เวอร์ชัน Windows เราใช้ อ่าเวอร์ชันอ่า Windows สิบ หกสิบสี่ บิต มันจะได้โชว์เฉพาะ Windows สิบ หกสิบสี่ บิต แล้วก็จะมีช่องให้ดาวน์โหลดเยอะแยะเลย อ่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องสังเกตเลยคือไอ้นี่มันของเก่าหรือของใหม่ สมมติเราเพิ่งซื้อมา อ่าสักสองเดือนมาดูวัน ไอ้นี่อัปเดตตั้งปี หกสาม จริงๆ ปี หกสาม นี่ตัวนี้เพิ่งซื้อมาอาจจะไม่ต้องอัปเดตใหม่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันตั้งแต่ปี สองพันสี่ อันนี้มันอัปเดตมันอาจจะปีที่แล้ว แต่ว่าที่มันใหม่ๆเงี้ย Realtek เอช ดี High Den High Definition Audio Driver เนี่ยอ่าเพื่อจะให้มันเสียงมันสวยสมบูรณ์หรือมันแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็ควรจะอัปเดตไว้ มันก็ต้องดาวน์โหลดมาทีละอันนะ ดาวน์โหลดมาทีละอัน อันนี้เฉพาะเรื่องเดียวนะ เรื่อง Audio อ่าต่อไปเรื่อง chipset อีกนะนี่มันไม่เหมือน เครื่องที่เป็นเซต พี ซี เซตที่เป็นตัว เอช พี หรือ Dell หรือ Acer หรือ อ่าตัวที่ขายในตลาด มันก็จะมีตัวทุกอย่าง ให้มาเป็นไฟล์เดียวแล้วมันไปเช็คของมันเอง อันนี้เราต้องมาอัปเดตตลอดนั้นทุก ๆ เดือนทุก ๆ ครั้งที่มันมี bug แล้วเขาไม่ได้บอกเราหรอกว่ามีปัญหาอะไร อ่าเขาก็จะส่งอันนี้มาอัปเดตให้เรานะครับ พอเราลง driver ของ เมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อยนะลง Windows ลง driver อัปเดต Windows ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะแล้วก็จะทำการติดตั้ง Capture Card นะ ก่อนที่เราจะเสียบสายตัว Input เข้าไปเพื่อจะเอาวิดีโอไปโผล่ภาพ เราจะลง driver ก่อนนะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการลง driver กันนะครับแล้วพบอีกครั้งคราวหน้า ขอบคุณครับ